จริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสิ่งสำคัญที่เราจะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จนะครับมันต้องมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือในเรื่องของโอกาส นะครับมันต้องมีโอกาสที่ดีถึงจะทำให้คนที่มีความสามารถประสบความสำเร็จและได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าที่ใดก็ตามครับถ้ามีความสามารถรวมถึงมีโอกาสให้นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ถ้าเรามามองในเรื่องของอาชีพที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับเขาบอกว่าโอกาสในการประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีอยู่3แบบด้วยกันหรือ3อาชีพด้วยกันนะครับเริ่มจากอาชีพที่1คนทั่วๆไปครับมีโอกาสที่จะทำ แต่น้อยคนนักที่จะมีโอกาสรวยนั่นก็คือไม่มีโอกาสรวยนั่นเองนั่นก็คือการประจำนะครับถัดมาอาชีพที่2ก็คือมีโอกาสรวย นะครับแต่ไม่มีโอกาสทำก็คือเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการแล้วก็สุดท้ายนะครับมีโอกาสทำแล้วก็มีโอกาสรวยด้วยนั่นก็คือธุรกิจเครือข่ายนะครับวันนี้ถ้าเรามาดูแยกย่อยนะครับไปแต่ละอาชีพมันเป็นยังไงเอ๊ะที่บอกว่ามีโอกาสทำแต่ไม่มีโอกาสรวยหรือที่บอกว่างานประจำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับงานประจำสมมติว่าวันนี้เราทำงานนะครับมีเงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับเดือนละ 10,000 บาท 20,000 30,000 กี่หมื่นก็แล้วแต่ขอให้เก็บเดือนหนึ่งสัก 5,000 บาทเก็บได้ไหมครับ บางคนบอกว่าเก็บไม่ได้บางคนว่าโอเคน่าจะได้อยู่บางคนบอกว่าสบาย สมมติว่าเก็บเดือนละ 5,000 บาทนะครับผ่านไป1ปีจะมีเงินเก็บอยู่ 60,000 มี 60,000 บาทละทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บทุกเดือนทุกเดือนครับสร้างวินัยทางการเงินให้กับตัวเองผ่านไป10ปีครับมี 600,000 เริ่มเป็นกอบเป็นกำเริ่มเป็นก้อนขึ้นมาแล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับวันนี้เราต้องการอะไรบ้างล่ะ สิ่งที่เราต้องการมีมากมายหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นเงินสดเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำงานไปสัก100ปีครับจะมีเงินเก็บอยู่ที่6ล้านบาท ทำไหวไหมครับ100ปี ยังไงก็ไม่ไหวทำงาน100ปีเพิ่งจะมีเงินเก็บอยู่แค่6ล้านเอง แต่ในขณะเดียวกันครับเป้าหมายของเราความฝันของเราครับบ้านหนึ่งหลังในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ราคาไม่ใช่ถูกบ้านเดียวนะครับ ถ้าบ้านราคานะครับสัก5ล้านบาทสักหนึ่งหลังถัดมาครับมีรถสักหนึ่งคัน เอาไว้ไปไหนมาไหนให้สะดวกสบายครับรถยนต์1ล้านบาทแล้วขณะเดียวกันครับมีเงินเก็บสัก3ล้านบาท เอาไว้แก้ปัญหากับครอบครัวของเรานะครับนี่ครับการที่เราจะทำงานประจำแล้วประสบความสำเร็จโอกาสมันน้อยมากนะครับไม่มีโอกาสที่จะรวยเลยเพราะอะไรครับมันมีเพดานในเรื่องของรายได้ขีดนะฮะไว้ให้เราอยู่ทุกเดือนทุกเดือนนั่นเองถัดมานะครับอาชีพที่2นะครับบอกว่ามีโอกาสรวยแต่ไม่มีโอกาสทำคนส่วนน้อยนักที่จะมีโอกาสทำอาชีพนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าของธุรกิจ ในส่วนของอาชีพนี้ครับต้องบอกว่าสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับ5ล้านบาทเป็นรถยนต์1ล้านบาทหรือว่าจะเป็นเงินเก็บ3ล้านบาทครับรวมทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ9ล้านบาท บรรลุเป้าหมายได้ครับแต่เอ๊ะการที่เราจะมาบรรลุเป้าหมายแบบนี้เนี่ยที่ไปที่มามันเป็นอย่างไรสมมุติว่าวันนี้เราเป็นเจ้าของกิจการนะครับอยากจะมีรายได้เดือนละสัก1ล้านบาท ถามว่า1ล้านบาทนะครับที่จะมีกำไรเกิดขึ้นเนี่ยในแต่ละเดือนเกิดจากการลงทุนทำธุรกิจอะไรได้บ้างเริ่มจากธุรกิจแรกนะครับสมมติว่าเราเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ละกันเก็บค่าเช่าทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนห้องละ 5,000 บาทต่อห้องต่อเดือนนะครับ วันนี้ถ้าเราจะมีค่าเช่า นะครับเดือนละ 5,000 บาทต่อห้องต่อเดือนแบบนี้เนี่ยถ้าเราจะมีเงินรายได้จากการเก็บค่าเช่าเดือนละ1ล้านบาทเท่ากับเราต้องมีห้องให้เช่าทั้งหมด200ห้องเพราะฉะนั้นการลงทุนครับเราต้องมีการสร้างตึกขึ้นมาเพื่อให้มีห้องทั้งหมด200ห้อง ในขณะเดียวกันครับเงินที่ต้องใช้ลงทุนจะมีอพาร์ตเมนต์สักหนึ่งหลังมีสัก200ห้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ150ล้านถึง200ล้านบาท เป็นไปได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นมีคนน้อยคนนักที่จะมีโอกาสที่จะทำนั่นถึงมีคนส่วนน้อยครับที่จะมีโอกาสรวยจากอาชีพนี้ถัดมานะครับหุ้นละกันตอนนี้พลังงานเป็นยังไงครับน้ำมันขึ้นอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันไปลงทุนซื้อหุ้นในกลุ่มของพลังงานดีกว่าผลการตอบแทนน่าจะดีนะครับเงินปันผลหุ้นน่าจะดีไปซื้อหุ้นปตท.ครับเขาบอกว่าปันผลเนี่ยหุ้นละ4บาทต่อปีเราต้องมีประมาณ3ล้านหุ้นครับ ถึงจะมีรายได้ปีหนึ่ง12ล้านบาทตกเดือนละ1ล้าน ถ้าเราไปซื้อหุ้นนะครับหุ้นละ150บาท3ล้านหุ้นเท่ากับต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่ครับ450ล้านนี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยนะครับถัดมาเอาใกล้ๆตัวหน่อย เราเห็นครับไปที่ไหนเดี๋ยวนี้ก็แล้วแต่เห็นอยู่เยอะแยะมากมายเลยนั่นก็คือ 7-Eleven นะเปิดอยู่มากมายดาดดื่นมีคนเดินเข้าเดินออก24ชั่วโมงเข้าไปซื้อของใช้ซื้อของกินอะไรก็แล้วแต่วันนี้ 7-Eleven ครับ1สาขาเนี่ยถ้าเขาตีเป็นประเมินนะเป็นกำไรต่อสาขาตกสาขาละประมาณ 50,000 บาทต่อสาขาต่อเดือนเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีรายได้นะครับเดือนละ1ล้านบาทเท่ากับเราต้องมีทั้งหมด20สาขา ในแต่ละสาขาครับใช้เงินลงทุนประมาณ5ล้านถึง7ล้านบาทนั่นหมายความว่าการที่เราจะมีเซเว่น20สาขาครับใช้เงินอยู่ประมาณ100กว่าล้านบาท ก็เป็นไปไม่ได้อีกแล้วนะครับหรือสุดท้ายครับมีเงินอยู่คิดไม่ต้องมากเลยนะครับเอาเงินฝากแบงก์ดีกว่าแล้วก็ได้เงินปันผลเป็นดอกเบี้ยออกมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ1ล้านบาท ไปเอาเงินไปฝากธนาคารอัตราดอกเบี้ย 1.5% ต่อปีนะครับวันนี้เราต้องมีเงินฝากธนาคารยอดทั้งหมดเท่าไหร่ครับที่มันไปกองอยู่ที่แบงก์ นะฮะการที่จะมีรายได้เดือน1ล้านบาทต้องมีเงินสดฝากธนาคารครับ850ล้านบาท เอาเงินฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยมาฟรีๆนะครับแต่ถามว่าวันนี้เอาเงินฝากธนาคารก็มีความเสี่ยงถูกต้องไหมรัฐบาลเขารับประกันเท่าไหร่เองครับปีนี้50ล้านปีหน้าเหลือแค่ล้านเดียวแค่นั้นเองนะครับมีเงิน850ล้านไปฝากธนาคารถ้ามีอะไรขึ้นมาครับเขาก็รับใช้ให้แค่1ล้านแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นก็มีความเสี่ยงอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะบอกว่าการจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับ มันไม่ได้ง่ายมันยาก นั่นทำให้คนส่วนน้อยนักที่มีโอกาสทำแล้วเขาก็มีโอกาสรวยการที่บอกว่ามันยากเพราะมันอะไรมั่งครับ มันติดปัญหาองค์ประกอบในการดำเนินธุรกิจนะครับมีมากมายหลากหลายอย่างเลยนะครับตั้งแต่เงินทุนประสบการณ์ความเสี่ยงการวิจัยตลาดการหาเครือข่ายพ่อค้าคนกลางการว่าจ้างพนักงานการจัดทำระบบบัญชีไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับเป็นพวกของทำเลการเปิดหน้าร้านจนถึงมาตรฐานอะไรต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่ทำให้มีแต่ข้อยุ่งยากนะครับที่ทำให้การประสบความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากนั่นเองเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอาชีพนี้ครับคนที่ต้องมีความรู้มีประสบการณ์แล้วก็ต้องมีโอกาสด้วยถึงจะประสบความสำเร็จได้ซึ่งมีส่วนน้อยมากๆเลย ถัดมานะครับอีกอาชีพหนึ่งครับ อาชีพนี้บอกว่ามีโอกาสทำ แล้วก็มีโอกาสรวยด้วยทุกคนมีโอกาสที่จะทำหมดแล้วก็ทุกคนมีโอกาสที่จะรวยนั่นก็คือธุรกิจเครือข่ายนะครับมีคำพูดของบุคคลบุคคลหนึ่งชื่อว่าโรเบิร์ตทีคิโยซากินะครับท่านนี้เป็นลูกครึ่งอเมริกันญี่ปุ่นนะครับเขาเป็นคนเขียนหนังสือที่ชื่อว่าพ่อรวยสอนลูกซึ่งขายดีเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับคำพูดในหนังสือเล่มนั้นบอกว่าคนที่รวยที่สุดในโลก มองหาวิธีในการสร้างเครือข่ายแต่ในขณะที่คนอื่นๆครับเขามองหางานทำ คำพูดนี้มันส่งผลอะไรได้บ้างนะครับการอธิบายคำพูดนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นมีในเรื่องของ concept ที่เขาอธิบายแหล่งที่มาของเงินนะครับ ในเรื่องของอาชีพต่างๆเนี่ยที่โรเบิร์ตทีคิโยซากิเขาอธิบายไว้เขาเรียกว่าเงิน4ด้าน เขาแบ่งในเรื่องของช่องทางการรับรายได้ครับออกเป็น4รูปแบบด้วยกันนะครับ เมื่อกากบาทนะครับจะเกิดฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับจะมีตัว E กับตัว S ก็คือลูกจ้างนะครับกับธุรกิจส่วนตัวนะครับลูกจ้างกับธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่าฝั่งซ้ายเนี่ยคนส่วนใหญ่ประมาณ 95% เขาจะอยู่ทางฝั่งซ้ายเป็นกลุ่มของประเภทที่อะไรครับออกแรงแลกเพื่อให้ได้เงินกลับมานะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีโอกาสทำแต่ไม่มีโอกาสรวยนะครับในขณะเดียวกันกลุ่มทางฝั่งขวาครับมีประมาณ 5% คือกลุ่มที่มีโอกาสรวย นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ น้อยคนที่จะมีโอกาสทำเพราะมันมีแค่กี่เปอร์เซ็นต์ครับมีแค่ 5% แค่นั้นเองนะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เขาใช้ระบบในการสร้างรายได้ให้กับเขานะครับนั่นก็คือตัว B ก็คือเจ้าของกิจการนะครับ business owner แล้วก็ investor ก็คือนักลงทุนใช้เงินในการสร้างรายได้กลับเข้ามานั่นเองนะครับนี่คือเงิน4ด้านนะครับในขณะเดียวกันครับถ้าเราจะมาแบ่งความแตกต่างของเงิน4ด้านให้ชัดเจนนะครับมันเป็นยังไง ในฝั่งซ้ายเนี่ยที่บอกว่านะครับเป็นกลุ่มที่ใช้แรงงานในการแลกเงินเข้ามาเนี่ยสมมติว่าวันนี้ยกตัวอย่างว่ามีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะครับหมู่บ้านนี้อยู่ที่เชิงเขา ปรากฏว่านะครับเวลาผ่านไปหลายปีหลายปีหลายปี ปรากฏว่าการใช้น้ำในหมู่บ้านมันเริ่มหายากขึ้น น้ำในคูคลอง ในหนองเนี่ยมันเริ่มน้อยลงนะครับมันมีน้ำอยู่บนภูเขา หัวหน้าหมู่บ้านก็เลยประกาศเลยนะว่าวันนี้เนี่ยมันมีน้ำอยู่บนภูเขา อยากจะให้ลูกบ้านคนไหนที่สนใจที่จะไปเอาน้ำจากบนภูเขามาจะมีค่าตอบแทนให้ ก็มีกลุ่มคนอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเขาก็รับหน้าที่ในการไปหิ้วน้ำครับ เอาถังแบบนี้แหละ ไปหิ้วน้ำไปหามาหามานะครับ แล้วก็ได้ผลตอบแทนจากการหิ้วน้ำเป็นครั้งไปนะครับ ถังละ10 บาท ถังละ20 บาทก็ว่ากันไป ถ้าเขาหิ้วน้ำมากขึ้นรายได้ก็มากขึ้นถูกต้องไหม นะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งครับ ก็คือกลุ่มที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นนักลงทุนนี่แหละนะครับ กลุ่มนี้เขามีแนวคิดอีกแบบหนึ่งเขายอมเสียเวลาอยู่1 ปี2 ปีครับ ค่อยๆต่อท่อจากบนภูเขาลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงที่หมู่บ้านเขาก็ไปสร้างแท้งไว้อันหนึ่งแล้วก็ต่อนับจากแท้งเนี่ยไปตามบ้านหลังต่างๆ แล้วก็เปิดมิเตอร์ไว้นะครับ ถึงเวลาครับบ้านแต่ละบ้านจะใช้น้ำเขาก็เพียงแค่เปิดอะไรครับ เปิดก๊อก บ้านหลังที่หนึ่งใช้น้ำเดือนนี้ไปมิเตอร์ก็หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหลังที่สองก็มีมิเตอร์หมุนไปเรื่อยๆถึงเวลาครับเดือนละหนึ่งครั้งเขามานั่งจดเลขมิเตอร์ แล้วก็ส่งบิลไปเรียกเก็บในแต่ละบ้าน นี่คือแนวคิดของคนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของทางฝั่งขวา ซึ่งใช้ระบบในการทำงานในการสร้างรายได้ เขาไม่ได้ออกแรงด้วยตัวเองนะครับ ในการไปให้ได้เงินกลับมานั่นเองนะครับ หรือจะมามองอีกมุมหนึ่งก็ได้ วันนี้ถ้าบอกว่าให้ทุกคนไปขุดดิน ให้ทุกท่านไปขุดดิน เครื่องมือแรกที่เราจะนึกถึงคืออะไรครับ จอบ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่คนส่วนใหญ่นึกถึงว่าถ้าให้ไปขุดดินเนี่ยเอาหยิบจอบขึ้นมาขุดดินดีกว่านะครับ นั่นก็คือคนส่วนใหญ่ครับ ที่เขาบอกว่ามีโอกาสทำแต่ไม่มีโอกาสรวยเพราะเขารู้จักเครื่องมืออยู่แค่อย่างเดียวนั่นก็คือจอบ แต่ในขณะเดียวกันคนอีกกลุ่มหนึ่งครับเขารู้วิธีการใช้เครื่องมือทุ่นแรงนะครับ นั่นก็คือรถแบ็คโฮ เขาใช้รถแบ็คโฮในการขุดดิน คนกลุ่มนี้ครับขอเพียงแค่มีความรู้ว่ามันต้องกดปุ่มยังไงอะไรยังไงแค่นั้นเองนะครับ ออกแรงแทบไม่ได้ออกเลยเพราะนั่งอยู่ใน cabin นั่งอยู่ในรถแล้วก็กดปุ่มบังคับคันโยกแค่นั้นเอง ปรากฏว่าขุดดินได้มากกว่าอีกนะครับ นี่คือความแตกต่างของเงินสี่ด้านหรือกลุ่มคนของสองฟากคือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในส่วนของธุรกิจเครือข่ายมีข้อดีอยู่มากมายหลากหลายข้อนะครับ เริ่มตั้งแต่เติบโตก้าวหน้าด้วยกฎทวีคูณในเรื่องของรายได้นะครับ มีรายได้แบบไร้ขีดจำกัด ไม่จำกัดความรู้นะครับ ใช้ความสามารถในการสร้างรายได้ มีโอกาสบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้ ทำเป็นอาชีพเสริมกับงานประจำนะบางคนบอกว่าทำงานประจำอยู่แล้ว อยากจะมีรายได้เสริม ก็สามารถที่ทำธุรกิจเครือข่ายได้นะครับ มีรายได้มั่นคงเป็นมรดกได้ ได้ท่องเที่ยวฟรีนะครับ เมื่อธุรกิจเติบโต ในขณะเดียวกันครับ ลงทุนน้อยแต่ว่าได้กำไรมาก และก็สุดท้ายครับ ไม่มีความเสี่ยง นี่คือข้อดีนะครับของธุรกิจเครือข่าย